ดนะกูไม่ได้เปิด
กินเขากินอย่างเงี้ย
เอ้า
กูก็อยู่โคราชตำบลบ้านกูโรงเรียนเม่น
เฮ้ยแม่งตายเหรอไอ้สัตว์
เผื่อเจอกูได้ไอสัส
ไม่เฮียคะเขาเงินไปแล้วอ่ะ
อันนี้เพื่อนผมครับเพื่อนผมชอบร้องเพลง คุณเคยฟังไหม
เพลงอะไรคะนี่
เพลง ฉันมีแค่เธอครับ
เอ้ยทำไมเขาตะมุตะมิจังอะคะ
น่ารักครับเพื่อนผมน่ารัก
สวัสดีครับผมมารีนะครับผมจะร้องเพลงให้เด็กๆน้องๆหนูๆฟังนะครับผม
ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหรจะกอดเธอเอาไว้แล้วไม่มีวันหายไปถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนไปแต่ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจเพราะหัวใจฉันนั้นมันมีแค่เธอคำสัญญา
เพื่อนกูแม่งเอาจัดอ่ะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ปิดแล้วเพื่อนปิดแล้วเพื่อน
ดูแลคู่กับเธอมันยังเดือนคู่ดาว
เฮ้ยมันไม่ปิดอ่ะ ปิดยังไงครับ
โอ้กำลังเพลินเลย
ดูนะคำโคตรใหญ่
เฮ้ยกูไม่ได้เปิดนะ
คำละเอียด
กูไม่ได้เปิดนะเพื่อนอันนี้กูไม่ได้เปิดนะ
คำเดียวหมด
เฮียครับเฮีย
กูไม่ได้เปิดนะ
นี่เหรอครับ อื้อหือ
เฮ้ย
สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับมาสเตอร์โมเมนต์
ตอนขอโทษ ตอนอย่าเอาเพื่ออะไรเฮียคุยกูเล่นด้วยเฉยเฮีย
ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ
คุย
Lucky Over นะครับ เป็นเว็บสุ่มเพชร Free Fire แล้วก็เว็บเติมเกมนะครับ
เฮ้ยใครเปิดเว็บเติมเกมวะ
ที่โอกาสได้ของเยอะมาก
เฮ้ยใครเปิดเว็บเติมเกมวะ
ครั้งแรกเนี่ย
อันนี้อะไรล็อกโอเวอร์หรือเปล่าเนี่ย
ใส่
ฮัลโหลไอ้ภู <laughs> ปิดดิ
ก็อย่าลืม I am Human
เนี่ยเขาอยู่หน้าบ้านนะพี่ต่อนะเฮีย
แล้วกดสมัครได้เลย
ฮัลโหลเพื่อนขอโทษ
ผมพูดเลยกูไม่สนใจด้วย
เออกูขอโทษกูขอโทษ
ผมต้องโพสต์ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าให้หนูไปเลยอะไรอะตอนอย่า
บอกเจอแลนเลยแหละบอกเจอแลนเลยแหละ
โอ้ยอย่าขอโทษขอโทษ
ผมพูดไปเลยเขียว
เอาไงพี่โอ้ย
อย่า อย่าขอโทษ โอ้ยเฮียคุย
นี่ไง
ยังไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเลยเฮีย
ไม่ได้ไม่เอา
ขอโทษ ขอโทษอย่าเอาตอดโอ้ยเฮียคุย เบื่อเฮียทำก็ทำอะไรก็ทำไม่เฮีย
เจอกันแลนหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยเฮียดูดิ
เจอกันแลนน้ำตาลหน่อยครับ
ตอดอย่า เฮ้ยเฮียเบื่อว่ะเฮียคุย กูเอาคืนแน่มึงคอยดูถ้ากูไม่เป็นสุขกูก็ไม่เป็นไรเฮียคุยถ้าจะทำงี้กูเฮีย เบื่อเฮียคุย ทำไมก็ทำเบื่อเหมือนกันไอ้เหี้ยคุยแค่แกล้งเล่นแกล้งเล่น ไม่เป็นไร อยู่คนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ยอยู่กับแก๊งก็ได้ เบื่อไอ้เหี้ย อะไรแค่แบบหยอกเล่นเองอ่ะไอ้เหี้ยแล้วดูดิจะเอาความรักไปเกี่ยวทำไมอ่ะเพื่อนไอ้เหี้ย ทำอะไรกูทำอะไรกูเปิดเพลงเนี่ยนะเพื่อนกูร้องเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอันนี้จะมายุ่งอะไรเกี่ยวกับความลับอ่ะความรักอ่ะถูกปะแล้วดูดิโพสอย่างงี้เขาก็รู้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ย เบื่อไอ้เหี้ยถ้าจะทำกันได้ลงคอไอ้เหี้ย <coughs> เนี่ยเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับคนไอ้นี่ความรักกู ได้โอเคกูจะทำมึงมั่งแค่นั้นเอง มึงไม่ต้องห่วง โอเคแล้วแต่มึงไอ้เหี้ย เบื่อไอ้เหี้ย
ส่งอะไรส่งไปดิเดี๋ยว
สภาครับ
ตังค์หรอก
อกหักครับทำไงดีครับ
อกหักต้องมีคนใหม่ครับ ไม่อกหักจากใครนี่
โดนทิ้งครับ
ใช่ผมแดงในสภาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับวันนั้นผมแกล้งหยอกเล่นเล่นเขาเฉยๆครับ
อ๋อเมื่อวานเห็นแบบไปยืนคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ครับผมแกล้งเขาเล่นเฉยๆครับ
ค่ะหนูมาแจ้งว่าพรุ่งนี้มีประชุมครับจับฉลาก airdrop บ้าน
ครับ
ประมาณทุ่มครึ่งค่ะเวลาเลื่อนแล้วก็หนูอาจจะไม่อยู่เพราะว่าไป Multiverse ครับ ไปกับน้า
โอเคครับ
ครับ แล้วก็มี ค่าธรรมเนียมส่งค่าธรรมเนียมของสภา ทุกๆแก๊งต้องส่งครับ
ตาม
ไม้
เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังหน่อยสักนิดนึงดิ
ที่แล้วไม้
อันนี้กูไม่ได้เปิดนะเพื่อนนะ
พอเลยพอเลย
อันนี้กูไม่ได้เปิดนะเพื่อนเฮ้ยอย่าเปิดเพื่อนกูดิเฮ้ยอย่าเปิดเพื่อนกูดิ
ฉัน
สภาคุยข้างนอกได้ไหมครับ
ชบาแก้วหรือเปล่าครับ
ฮะ ไม่ใช่ครับเพื่อนผมครับเพื่อนผมครับ
หมูปิ้งเลยดิ
อ๋อหรือว่าชบาแก้ว
สภาครับ
หน้าบ้านใช่ไหมครับเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูช่างแม่งเถอะ กูก็เลิกเลยจบ มีอะไรบ้างนะครับสภา
มีไม้ที่ต้องส่งสภาค่ะเป็นค่าธรรมเนียมของสภาทุกๆแก๊งต้องส่งคือไม้3,000แพ็คครับ
ว้า
เดือนกันยานี้ส่งเป็นไม้3,000แต่ว่าเดือนที่แล้วส่งเป็น ทอง1,000แท่งครับ
ได้ครับ
ครับสิ้นเดือนใกล้สิ้นเดือนกันยาหรือว่าส่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ประชุมทุ่มครึ่ง
นะคะ
ได้ครับ
ไปก่อน
ฮัลโหล
20 นาทีประมาณทุ่ม10นาทีก็ไปได้เลยครับ
ปัดได้ยินเสียงหนูไหม
ได้แป๊บนึงครับได้ยินครับ ว่าไงครับ
นี่คือใครคะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ ไอตอนมันแกล้งผมอะ
เออ พี่มาเจอที่แลนด์หน่อยได้ไหมคะ
มันนะ
ตาลพี่ตอสเรียกค่ะ
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
ชื่ออะไรนะ
อ่า
เบื่อไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรนะ
เฮียคะเต่า
ครับ
ที่ไหนหลุดมาคะนี่
ลองถามเขาดูครับเขาเป็นเต่า
อันนี้เต่าที่ไหนคะ
เต่าทะเลน้ำ
เต่าทะเล
ใช่นะ
เต่าทะเลโอเค
ที่มาจากไหนนะเป็นแมว ที่มาจากไหน
ไม่ใช่แมวเขาไม่ใช่แมว
อ๋อ
และเต่าตัวนี้พูดว่านอนสดง่ายด้วยนะครับ
ใช่นะใช่
ไหนเต่าร้องยังไงไหนไหนลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้นะ
เอาร้องสิ
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
เต่า อ่องอ่อง
เต่ามันพ่อมึงร้องอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ร้องดิ
อ่องอ่อง
ไม่ เต่าบ้านไหนมีร้องห้องห้อง
อ๋อสาวบ้านผมเองครับ
โอ้
มันไม่ใช่หรือเปล่าใช่เต่าไหมนี่สรุป
ใช่นะ
เอาเถอะไอ้เหี้ย
เต่าสายพันธุ์ไหนนะ
สายพันธุ์อะไรเหรอครับ
แม่
อ๋อ
ไม่เราแย่งหน้าที่คุณโบเขานั่นเองแต่กี้คุณโบเขาก็เห่าให้ฟังอ่ะ
กูก็อายเหมือนกันเนี่ยมันกำลังทำเหี้ยอะไรของมันอยู่ในเหี้ยคูเปอร์เนี่ย เตา
อืม
เตา ไอ้เตา ไอ้เตา
ว่าไงนะ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังดิเพลงเต่าอ่ะ
เราไม่เป็นนะ
เดี๋ยวลองฟังก่อน
เต่าเอ้ยเต่าเต่ามีสีขาสีตีนเดิน มันตอกไงวะพี่มันตอกไงอ่ะ
ร้องต่อดิ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวให้ร้องให้ฟังไหม
ไอไม่
ไหนลองร้องสิ
เต่าเอ้ยเต่าเต่ามีสีขาสีตีนเดินมา
มันทำหัวผุบผุบโผโผ
พอ
<laughs>
<laughs> ยันแต่กูอยู่17 เหมือนกันนี่หว่า
เอ้า เสียงหลุดแล้วนี่เสียงหลุดแล้วนี่
มันเสี่ยงไปต่อไม่ได้แล้วอื้อหือ อื้อหือนี่
เอาเต่าไม่จริงนี่หว่าเสียงหลุดเฉยเลยอ่ะ
เอา เอาไม่ได้นะเอาไม่ได้เอาไม่ได้ครับ
เอ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย
เต่าไม่จริงนะนี่ ไอ้ยช่วงนี้มีอะไรกันนะครับตามอะไรกันหรือเปล่า
ฮะ อะไรอีก
มีปัญหาภายในแก๊งหรือปัญหาอะไรไหมครับ
ไอ้ตอน ไม่มีครับมีแต่ปัญหาหัวใจครับ สภาช่วยได้ไหมครับตรงเนี้ย
นี่หนูไม่น่าช่วยได้นะคะน่าจะปัญหาน่าจะยุ่งเหยิงพอสมควร
มีพอให้คำปรึกษาได้ไหมครับ
คำปรึกษาเหรอ
ใช่ครับ
ตัวเองอะเอาไม่รอดเลย ไม่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรรบกวนแจ้งด้วยนะคะเผื่อว่า จะช่วยแบบปรึกษาน้าให้ได้ค่ะ
โดนผู้หญิงทิ้งทำไงดีครับ
ทำใจแล้วไปต่อครับคนเรามันต้องไปต่ออยู่แล้ว คนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สู้ๆค่ะ
มันไปต่อไม่ไหวครับ มันหลับตาปุ๊บมันมืดไปหมดเลยครับ
นั่นแหละใครทำอะไรกูไหวทำบาปอะไรกูไหวรับกรรม
ไม่เราก็พักสักแป๊บนึงแล้วก็ไปต่อ
ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูรับกรรมแทนก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ออตี้ออตี้เคลียร์หน่อยออตี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อัปเดตพรุ่งนี้ครับเปลี่ยนเวลาประชุมเป็นสองทุ่มนะคะ
ขอโทษไหมกูถาม
อะไรอะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
ว่ามึงจะขอโทษไหม
ไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรเฮียกูไม่เป็นไรช่างมัน แก้ก่อน
ทนไหวใช่ไหมล่ะแบบไหวชิวอยู่แล้ว
ครับ
เปลี่ยนเวลาเป็นสองทุ่มนะครับจากทุ่มครึ่ง
นับปี้มาแล้วนะกูบอกเลยนะเขาเจอกันนะเขาถามว่าชื่ออะไรกัน
ไม่ ก็ไม่เป็นไรก็เจอก็เจอไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงก็มาดิ
กูไม่ไป ปวดหัวปวดหัวมากเลยครับสภาตอนนี้
กินปลาร้าครับกินปลาร้า
กินเต่าไหมครับเต่าน่ะ เต่าอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ
แช่น้ำแช่น้ำ
แบบอยากกินแกงเต่าอยากกินแกงเต่าอ่ะ
สภาเป็นเต่าให้ได้ไหมครับ เป็นเต่าให้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้พอดีหนูเป็นหนูอ่ะ
เดี๋ยวกันตายเดี๋ยวหนูกูโดนล่อหมดแล้วเนี่ย
โจรมา
นั้นพี่ต้องเป็นแมว
โจรมา
อันนี้หนูพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หนูท่อครับหนูท่อ
อ๋อหนูท่อ ไอตอนบอกเขาแน่เลย เอ้ยอะไรเฮียตอนเป็นเฮียอะไร สัน
แล้วช่วงนี้ฟาร์มอะไรกันอยู่ครับ
ฟาร์มรักครับ
อืม
โคตรเสี่ยว
ตะกี้ยังบอกว่าอกหักอยู่เลยอ่ะ
หยอกเลยครับมันไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยครับ
โอ้ โคตรเสี่ยว
อ๋อก็เคยอยู่ได้
ถ้ามึงไม่มากูจะพาเขาไปหามึงนะ กูพาเขาไปหามึงนะ
เพื่ออะไรตอนเพื่ออะไรเพื่ออะไร ก็กูจบให้แล้วนี่ไงเป็นอะไรอีกมึงจะไปทำอะไรกับกูขนาดนั้นเว้ย เป็นอะไรเป็นอะไร
เนี่ยมันหลายใจมันจีบไปทั่วแหละคนเนี้ย
ใครจีบไปทั่วครับ
ไม่ใช่หมายถึงพี่
มาไหมมึงจะมาคุยกับเขาไหม
พี่จะไม่ใช่พี่ไม่ใช่ถึงพี่ครับ ได้
<laughs> เต่าตายแล้ ว ไอ้เต่า ไอ้เต่า
เต่าตายเลยอ่ะ
ไอ้เต่า
แต่หนูไม่เกี่ยวนะ
ไอ้เต่ามึงช่วยกูจีบเขาดิเต่าเดี๋ยวกูให้100,000ไอ้เต่า เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
เฮียเฮียโค้ดคีย์ป่ะเฮีย
เขาอยู่ไหนตอด
เฮียโค้ดคีย์ป่ะครับเฮีย
มีกี่อันครับ
อยู่แลนด์อยู่แลนด์
มีคนจะขายร้อยผมเสนอมัน 90มันจะขาย 110K
อืม แกงเราไม่ลองไปงัดร้านบ้างเหรอ
110K ก็ถูกนะเฮีย
มีกี่อันลองถามกันได้ไหมครับ
เดี๋ยวถามก่อน
อะไรนะครับสภา
ไม่ลองไปงัดร้านบ้างเหรอครับ
ไปงัดแล้วครับโดนส้นตีนครับ
คนไม่พอใช่ไหม ลองคนไปสิ จะได้แบบได้ปืนมาเยอะๆไง
ครับ มันไปแล้วมันโดนส้นตีนนะครับมันก็ไปกัน30 คนอะพวกผมมันมีแค่ปากหลามเป็นไงครับ มันไปสู้กับอาวุธ tier 2ไม่ได้อะ
อ่า
ใช่นะ
สภาพอจะช่วยตรงนี้ได้ไหมครับ
ปากหลามเลยเหรอครับ
ใช่นะ
ใช่ครับ มันมีแต่คนมีปากหลามแบบเป็นแบบเป็น20 คนเลยอะ มันมีไม่ถึงมีดนะครับ
ไม่เราก็ต้อง รีบดันทีละคนนะประเด็นอะแต่ตอนเนี้ยตอนแรกมันมีสวัสดิการสภาครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี
มีนะ ใช่นะ
อืม
เพราะว่าสภาก็เข้าเนื้อหมดแล้ว
งั้นสภาออกมาอยู่แก๊งได้ไหมครับ
ออกไม่ได้ค่ะออกไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
ออกแล้วออกเลยไงครับ
โอ้ไอตอนแม่งชอบพูดไอตอนมันพูดอยู่กับเขาอ่ะ กูไม่หาละไอ้เหี้ยเบื่อ
เนี่ยของจาก AirDrop อะค่ะจะสามารถช่วยให้เรา มันช่วยเยอะเลยอะ
ใช่ครับมันช่วยเยอะเลยครับแต่ถ้าไปจับเจอ
แต่ถ้าไปโดนแบบว่าเจอแก๊งใหญ่ที่เขาไม่ยอมให้เราเล่นอะ
อ่าใช่ครับ
มันก็ มันอยู่ที่เราเจรจาครับพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าเราเจอแก๊งใหญ่ใช่ไหมเราก็แจ้งสภามาก็ได้แล้วก็ให้ไปที่หน้าบ้านเขาแล้วก็มาขอคุยว่า ลูกเนี้ยเราจะเล่นกันไหมแบบว่าเราเพิ่งแบบ ก็บอกเขาไว้ว่าเราเพิ่งอยากเติบโตนะ แบบขอเล่นก็ได้แต่ว่าขอเก็บของได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถทำได้
โอเคครับเดี๋ยวผมลองดู
เขาใจดีเขาก็ จะให้เราครับถึงเราแพ้เขาก็จะให้เราเก็บอ่ะ
ได้ครับ
ลองขอดูครับครับ
ไอ้ตอนมึงช่วยกูกูให้มึง200,000จบกูขี้ข้านไป
ครับ
ได้ยินกูปะเนี่ย
เป็นอะไรตาย
ฮัลโหลได้ยินกูปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ เอาคอขาดเลยนะตะเกีย
อ๋อใช่ครับ
เราไม่เหลือเลยอะเราอะ
แล้วมันทิ้งขี้กูให้กูไว้อาบน้ำด้วยนะ มันไปอาบน้ำเหรอ
ได้ส่งเงินแก๊งหนักไหมอะหนักกันหรือเปล่า
หนักครับ ไม่หนักเลยครับไม่หนักเลย
ไม่หนักเลย
ใช่ครับใช่
โถมฟาร์มหรือว่าแยกฟาร์มครับเดี๋ยวนี้
เอ่แยกฟาร์มครับ
แยกฟาร์ม
พี่แทน
สภาพาไปฟาร์มได้ไหมครับ
ฮัลโหล
พาผมไปฟาร์มได้ไหมครับผมอยากลองฟาร์มเป็นมากครับ
เอาอะไรครับ
แนะนำได้ไหมครับผมไม่เคยฟาร์มเลยอ่ะ
ตอนนี้น่ะเหรอ ถ้าเราอยากได้ทรัพยากรอ่ะต้องไปที่ทองครับกับเหล็ก
ใช่ครับ อืม
ถ้าอยากได้ก่อนนะ
แล้ว แล้วฟาร์มใจอ่ะฟาร์มที่ไหนได้บ้างครับ
ตามใจเหรอครับตามแลนเลยครับแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้เจอแบบดีๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าอยากเจอแบบดีๆครับต้องทำยังไงครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี้
แถวสภามีคนจริงใจไหมครับ
คนจริงใจเหรอครับ
ใช่ครับ คนไหนนะครับคนนี้แหละครับ
ไม่มีหรอกครับคนจริงใจต้อง มันก็ต้องดูไปเรื่อยๆแล้วก็หาเองอะครับ แต่ว่า
แล้วสภาจริงใจไหมครับ
จิงโจ้ครับตอนนี้
ใช่แหละครับ
ค่ะจิงโจ้
เล่นมุกซะด้วย
สภาเคยอกหักไหมครับ
เคยครับเคย
แล้วสภาทำยังไงครับแนะนำหน่อยได้ไหม
ก็ฮิวตัวเองครับพักไปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ อารมณ์เหมือนประมาณว่า ก็เช้าแล้วเดี๋ยวก็วันใหม่แล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ
ใช่แหละครับ แล้วสภา
ทำไมอ่ะ คุณอกหัก
ใครทำสภาอกหักเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ